ลัน
แต่คุย
มันจะไม่ลัน
ลันทำไม โอ้
วิดีโอ
เอา
โอ้ โห ขอทีได้ไหม ขอที
5 ล้าน
10เลยเหรอ
แก้มเพลงนี้10 ล้าน
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
เอ้า ลม
ชกกันแล้วชกกันแล้ว ตีตีแล้ว
กูถึงตรงนี้เดินตามมือให้มึงเนี่ยกูเลยต้องเข้ามาด้วยเลยอ่ะวีน
ถ่ายด้วยได้ไหม
เอาให้ติดทุกคน
แท็กด้วยนะ
แท็กด้วยนะแท็กด้วยไหมคะแท็กให้หมดนะ แท็กด้วยนะ
ไม่หมดหรอก แท็กอยู่คนเดียว
โอเค ไหนก็ชาลอตวิดีโอนะไหนอ่ะ
ไม่รู้นอยว่าจะไปหาชา
กินเหล้าปะล่ะกินเหล้าปะล่ะ หน่วยเลย กินเหล้าอีกแล้วเหรอ หน่วยนะ คนก็บอก ชาซิแตก
ใช่เหรอ
ก็เขาเขียนในเว็บอ่ะ อิงรอดมาขอถ่ายรูปด้วย เขาถ่ายคู่หรือเขาถ่าย อะไรนะ
อะไร
นี่จริงๆเหรอ
ชุดชาซิแตก
มึงเป็นคนเรียกกู เดี๋ยว อยู่ไหน
นอยอยู่ไหน
มีแฟนบอยด้วย
เออบอกดิ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว แชทดูไหน
แชทน้อง เออโห เร็วมาก
ไปแล้วเราจะบอกว่า เดี๋ยวเราแยกย้ายกันตรงนี้แล้วไม่ต้องตามนะคะ
ได้ครับ
ช่วยกัน save
คือเราบอกไม่ได้
ไปกินข้าวค่ะ
ไม่ดื้อนะคะ
โอ้ย
ไปแล้วบ๊ายบาย
รักพี่ฟ้ารักชาลอตนะ
รักนะ พี่รอด
ทำอะไรได้อ่ะ
พี่รอด
อยู่เนี่ย
รอดนะจ๊ะ
เอ็นดูอ่ะไม่อยู่เลยเอ็นดูอ่ะ
ก็ยังหายเลยนะ
โอ้
รักชาลอตนะ
โมโย
เออ
พี่รอด
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายสามี
บ๊ายบายสายฟ้า กินเลย เป็นไรอ่ะ